มาพ้อกันช่วงเช้าทางหลังกล้องพี่น้องญาติโยม มื้อนี้ได้โอกาสมาเอาบุญกฐินบ้านโคกคำเรียน เขตตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารพี่น้อง ตอนนี้ญาติโยมทางผู้ที่จัดกฐินขึ้น ก็ทางจังหวัดนครปฐมเพิ่น คือจะไอ้กฐินมาปักกฐินบ้านโคกคำเรียน มื้อนี้เป็นมื้อถวายกฐินพี่น้อง ตอนนี้ญาติโยมเพิ่นกำลังใส่บาตร ญาติโยมชาวบ้านโคกคำเรียนกำลังใส่บาตรพี่น้อง พ้อกันทางหลังกล้อง ให้เบิ่งบรรยากาศการตักบาตร วันนี้มาบุญกฐิน กฐินบ้านโคกคำเรียน กำลังใส่บาตร เพื่อจะทำอุโบสถให้เสร็จ อุโบสถหลังบักใหญ่เลย หลายหน้าหลายตา วันนี้สาธุ สาธุนำเจ้าภาพกฐินคือพ่อใหญ่บุญส่ง เพิ่นพาสายบุญทั้งหลาย เพิ่นสิมาคู่ปี บ้านโคกคำเรียน มาจากนครปฐม ชาวบ้านโคกคำเรียนก็ต้อนรับอย่างดี หลังจากมาแต่เอาบุญกฐินบ้านโคกขามเรียนแล้วก็สิพามาเบิ่งญาติโยมเพิ่นเผาถ่าน พระอาจารย์บ่เคยเผาใส่ถังแบบนี้จักเทื่อ อาจารย์สิเบิ่งวิธีทำ คนเฮามันบ่แน่นอน ทางเทื่ออำลาจากผ้าเหลืองไป เฮาก็สิได้เผาถ่าน ไว้ถ้าดัง ไว้ถ้าหยัง แล้วก็เป็นอันนั้นก็ได้ มาเผาไว้ สอบหนึ่งก็บ่แม่นถูกๆ เด้ เดี๋ยวนี้ สอบหนึ่งก็ 180 190 ขึ้นเด้ เบิ่งเป็นตัวอย่าง เฮาเป็นแล้ว เราไม่รู้ เราก็ต้องศึกษาเอา ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอนกับชีวิตคนเฮา พี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ จั่งว่าพระอาจารย์ถามเพิ่น ผู้ที่เพิ่นเคยเผา อันนี้ขั้นตอนตัวนี้เพิ่น ขั้นตอนตัวนี้เพิ่นเผาข้างเทิงเพิ่นจุดข้างเทิงปกติเพิ่นว่าจุดข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นเผาแบบเพิ่นใช้วิธีลัด นี่คือวิธีลัด
ให้เจ้าหลายๆดีกว่าพ่อใหญ่สมบัติน่ะเมื่อ
เผาเองดีกว่าเนาะ
คันมันติดตัวเทิงนี่ ติดเลย
คันมันไหม้นะวะ
ให้มันติดตัวนี้ก่อน มันก็ติด มื้อเช้าควันเลย
ว้า
โอ้ย
โอ้ ได้การเลย ได้การ
โลดคอนที่ไว้นี่บ่เบิด ใส่บ่เบิดมื้อนี้ก็
เผาใหม่
เอาลงอีก เอาเทตัวนี้ออก เอาลงอีก
เออ
จูด
พูดพื้นเฮาหลาย พูดแม่นเบิดพูด
นั่นล่ะ
เออ
หลายๆ ให้ผู้นั้นเอาไป เอาผู้นี้ผู้ไป ยังว่าคันแข้ว ถามหาถ่าน ยังว่าเอาถังนี่มา
มันเป็นแนวใดแท้ติ
<laughs>
เออ ข้อยอยากฮู้นั่นล่ะ นี่ข้อยอยากเบิ่งอะ คันข้อย
บาดเวลามันติดนี่ก็ว่าถิ่ม อันนี้มันไฟคนขึ้นแฮงเตะถิ่มมันตัวห้องนี่
โอ้ ให้มันตกลงไปเลย
ว่าเตะออก จ่งฮูไว้จักหน่อย ให้ลมขึ้น โอ้ย สิเฮ็ดให้เบิ่งดอก ให้มันติดนี่ก่อน
บาดนี้เบิ่งตัวนี้แล้ว จุดทางตูดเบิ่งเด้อ มันสิเป็นแนวใด
โอ้ย เซาดากถังเปื่อย
บ่ เอาแบบนี้ดีกว่า
มันนานติด
โอ้
เตาอบเตาหยังกะยา มันสิไหม้ทั้งเทิงลง
คือไหม้เทิงลงเบิดเลยบ่
ไหม้เทิงเบิด
มันบ่มาเด้ ก็ไหม้เทิงใต้เนาะ
ไฟมันอูดขึ้นไปนี่ มันสิไหม้เทิงตีลง อันนี้ก็บ่ต่างกันนี่ เฮ็ดมาเบิ่งเบิดแล้ว
เอาแบบนี้แหละง่ายกว่าซะ บ่ โอ้
มันมีแต่ไหม้เทิงลงมาเนาะลุงหนู มันไฟอูดขึ้นมันตีลง
เออ
บาดนี้คันเป็น
มันติดแต่เทิงสิว่าลงไป
คันเป็นถังนี่
ข้อยว่าข้อยเข้าใจว่ามันไหม้ ไหม้ขึ้นไปตัวนั้นยุบยุบลง
เนี่ย ชาติเลยเจ้า คันจูดใต้นี่ถังเปื่อยเบิด
โอ้ จังซี่เนาะ มันเป็นจังซี่ซั่นเนาะ เราไม่เข้าใจเราต้องถาม เราไม่รู้ เพราะว่าเราไม่รู้ เราไม่รู้ทางด้านนี้ เราก็ต้องศึกษาที่คนที่เขารู้ มันก็มีน่ากินอีกแบบหนึ่งเด้ การเผาถ่านนี่พี่น้องญาติโยมเอ้ย มีน่ากินอีกอย่างหนึ่ง คู่มื้อนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ สอบหนึ่งนี่
บ่ คัน 180 แถวนั้นมาถามหาถ่านมาเฮ็ดกินบ่มีนะ เอาถังนี่ไหมไปวะ
<laughs> ถังก็มีติ อ่ะ เดี๋ยวให้มันติด เดี๋ยวพระอาจารย์สิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มันถ่ายไปโดนเดี๋ยวมันยาว เดี๋ยวพี่น้องทางยูทูบสิว่ามันยาวโพด ต้องเอาไปที่เป็นช็อตเป็นช็อต เดี๋ยวให้คอยดู โปรดติดตามต่อไป